สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมค่ะ กับคุณครูสุภาโพสุวรรณหรือครูกบ ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ เรามาพบกันในสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ สาระการเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก หน่วยการเรียนรู้เรื่องสิ่งของเครื่องใช้ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สิ่งของเครื่องใช้ในห้องเรียน สิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน เครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตร เครื่องมือเครื่องใช้ในการก่อสร้าง การเก็บรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ ประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้กันค่ะเด็กๆ เรามารู้จักเครื่องใช้ต่างๆกันค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ในห้องเรียนได้แก่โต๊ะ เก้าอี้ ถังขยะ ไม้กวาด เป็นต้นค่ะ เครื่องใช้ในบ้านได้แก่สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้าน อุปกรณ์การทำความสะอาดบ้าน เช่น ไม้กวาด หลังจากใช้แล้วควรเก็บในบริเวณที่ลับตา หรือข้างตู้ที่สูง เพื่อหยิบใช้ได้สะดวกในการใช้งานครั้งต่อไปค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ในครัวได้แก่ มีด เขียง ถ้วย ชาม ช้อน ช้อนส้อม กระทะ เป็นต้น การเก็บรักษาควรทำความสะอาดทุกครั้งหลังเลิกใช้และเก็บให้เรียบร้อยค่ะ เครื่องใช้สำหรับใช้นอนได้แก่เตียง ที่นอน หมอน ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน เป็นต้น การเก็บรักษา เราควรหมั่นเช็ด ถู นำออกไปตากแดด และซักทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ เครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตรได้แก่ จอบ เสียม บัวรดน้ำ พลั่วตักดิน กรรไกรตัดกิ่งไม้ เป็นต้น การเก็บรักษา ล้าง ทำความสะอาดหลังจากใช้แล้ว เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อสะดวกในการใช้ในครั้งต่อไปค่ะ เครื่องมือเครื่องใช้ในการก่อสร้างได้แก่ ค้อน ตะปู ขวาน พลั่วสำหรับตักดิน ตักทราย เป็นต้น การเก็บรักษา ล้าง ทำความสะอาดทุกครั้ง หลังใช้งานและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อสะดวกในการใช้ในครั้งต่อไปค่ะ ประโยชน์ เครื่องมือเครื่องใช้ ช่วยอำนวยความสะดวก ใช้ได้ง่ายและช่วยผ่อนแรงค่ะ โทษของเครื่องมือเครื่องใช้ ควรใช้อย่างระมัดระวังและอาจทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะเด็กๆ เด็กก็ได้เรียนรู้เรื่องสิ่งของเครื่องใช้กันไปแล้วนะคะครูกบก็ขอฝากให้เด็กๆ ปฏิบัติให้ถูกต้องในการใช้เครื่องมือเครื่องใช้ประเภทต่างๆค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ครูกบก็ขอฝากให้เด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพเช่นเดิมนะคะ ด้วยการสวมใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ และอย่าเที่ยวเล่นซุกซนนะคะ ใกล้แม่น้ำลำคลอง เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายทำให้เด็กลื่นตกแม่น้ำไปได้นะคะทำให้จมน้ำเสียชีวิตได้ค่ะ วันนี้ครูกบก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ